รกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะ ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ มาที่การงานกันบ้างนะคะ การงาน การงานช่วงนี้ค่อนข้างเบื่องานนะคะ ขาดแรงบันดาลใจในเรื่องของงาน ธาตุไม้ไม่มีเลยนะคะนะไพ่อะ เออ ค่อนข้างเบื่องาน ขาดแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ อ่า บางคนก็เบิร์นเอาท์ อ่า มอบโดน บางคนโดนได้รับมอบหมายงานเพิ่ม งานที่ค่อนข้างเลยเกินความสามารถหรือค่อนข้างยากนะคะ อ่า งานที่ค่อนเกินความสามารถหรือค่อนข้างยาก นะ ทำแบบเขาอะไรอ่ะ มอบหมายงานเพิ่ม งาน เก่าก็ยังไม่เสร็จนะคะ งานใหม่ก็เข้ามา มันทำให้ทุกอย่างมันเครียดอ่ะ เออ นะคะ แต่ให้คิดอย่างนี้ค่ะ ว่าถือว่าเป็นโอกาสได้พัฒนาความสามารถนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสได้พัฒนาตัวเอง คิดอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะสุดท้ายอะ งานที่ได้รับมอบหมายยังไงมันก็ต้องทำอ่ะ เพราะฉะนั้นคิดในแง่บวกดีกว่าว่าแบบ อ่ะ ทำไปเหมือนอัพเวลตัวเองเหมือนเล่นเกมอะ ทำงานได้แบบมีความสุขนะ เหมือนเล่นเกมอะ ได้อัพเวล ได้เก็บเพชรอะ คิดอย่างนี้แล้วกันเนาะ <laughs> เออ จะได้มีความสุขนะคะ มาที่ค้าขายกันบ้างค่ะ ค้าขายนะคะ ต้องระวังยอดตกนะ ต้องระวังยอดตกลูกค้าน้อยนะคะ ควบคุมในการ บริหาร อ่า แคชโฟลว์ หรือเงินทุนไม่ค่อยได้ดี อ่า ไม่ค่อยโอเค นะคะ อ่า แล้วก็บางคนก็จะ อะไรอ่ะ บางคนก็ไม่ได้ทำบัญชี เราต้องระวังนะ บางคนไม่ได้ทำบัญชี ขาดการรอบคอบในการใช้จ่ายในการลงทุนนะคะ แบบคนค้ากันขายนะ อาจจะต้องกลับย้อนกลับไปดูนะคะ อ่ะ ลูกค้าน้อยน้อยเพราะอะไร เกี่ยวกับของผลิตภัณฑ์ของเราหรือเปล่า เกี่ยวกับการส่งของเราหรือเปล่า หรือว่าการคำนวณต้นทุนผิดอะไรเงี้ย ก็มีหน้าไพ่บอกนะ อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ทำบัญชีนะคะ มาที่การเงินกันบ้างค่ะ การเงินสัปดาห์นี้ค่อนข้างฝืดนะคะ ต้องระวังหมุนไม่ทันนะ สัปดาห์นี้นะ ต้องระวังเงินฝืด นะคะ สัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎนะ เงินฝืดหมุนไม่ทัน รายจ่ายค่อนข้างเยอะ นะ อ่ะ รู้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็บางคนยังไม่ทันฝืด ก็ประหยัดก่อนล่วงหน้าเลย จะได้ไม่ต้องถึงคำว่าฝืดนะคะ มาที่ความรักกันบ้างค่ะ ความรักนะ คนมีคู่กันก่อน อ่า คนมีคู่ความรักนะคะ อ่า รักกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหากมีปัญหากันอยู่ ก็ยังไม่สามารถตกลงหรือสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ ปัญหาค่อนข้างคาราคาซัง หากใครมีคู่นะ ถ้ายังไม่มีปัญหาก็ไม่มีแหละแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็ปัญหาค่อนข้างคาราคาซังยังมีปัญหาคาใจนะคะยังแก้ปัญหานั้นไม่ได้นะคะอาจจะเรื่องมือที่สามหรือเรื่องของคนอื่นก็ตามนะคะยังสามารถเขาเลยยังตกลงกันไม่ได้นะคะ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลต่างคนก็ต่างมีทิฐิของตัวเองเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะมาที่คนโสดกันบ้างค่ะ จะมีผู้ชายนุ่มนวลอ่อนหวานปากหวานเข้ามา ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนะคะขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาแหละว่าจะชอบเขาไหมหรือยังไงแต่หน้าไพ่ก็ค่อนข้างโอเคนะ มาที่สุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพต้องระวังเรื่องของรองช้ำนะรองช้ำเจ็บเท้านะคะเออเจ็บหน้าอกนะคะเจ็บหน้าอกปวดแป๊บๆ เออระวังเรื่องรองช้ำเจ็บหน้าอกอยู่ประมาณนั้นนะคะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงค่ะของชาวราศีกรกฎนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะแนะนำให้ไปไหว้ที่คลองสานนะคะมีศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูอยู่สำหรับคนอยู่ในกรุงเทพนะคะหากอยู่ต่างจังหวัดนะคะถ้ามีแถวจังหวัดของตัวเองก็สามารถไปไหว้ได้หรืออย่างนี้ค่ะหรือสามารถตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านได้ขอพรได้เป็นการมูในช่วงสัปดาห์นี้นะขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อ่ะมาที่เลขมงคลเสริมดวงกันบ้างค่ะเลขมงคลเสริมดวงนะคะก็จะมีเลขหนึ่งค่ะเลขหกแล้วก็เลขสอง หนึ่ง หกและสองค่ะโชคลาภไม่เด่น นะคะซื้อแต่น้อย